เด็กๆครับวันนี้พี่ป๊อปขอมาขยี้ตรงนี้นิดนึงนะครับต้องบอกว่าในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาที่สอนซูมเด็กม หนึ่งเนี่ยหลายๆคนมีปัญหาเรื่องนี้พี่ป๊อปก็เคลียร์จนกระทั่งแบบโอเค ส่วนมากของห้องเรียนทำได้แต่ว่าจุดเริ่มต้นของเด็กหลายๆคนที่ทำเรื่องนี้ไม่ได้มันมีเรื่องดังต่อไปนี้เรื่องแรก คือจุดที่น่าระวังมากก็คือเครื่องหมายลบ เวลาเครื่องหมายลบเนี่ยแจกเข้าไปในวงเล็บเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหรือสลับเครื่องหมายตรงข้ามทั้งหมดกล่าวคือเวลาลบแจกเข้าไปเนี่ยมันจะต้องแจกเข้าไปทั้งสามตัว นะครับเด็กที่เป็นเด็กที่เรียนเรื่องนี้ใหม่ๆเนี่ยมักจะลืมแจกลบเข้าไปทุกตัวนะครับส่วนมากก็จะแจกเข้าไปตัวนี้แล้วจบตัวหลังก็คือลืม ไปคิดเหมือนเครื่องหมายเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องระวังสิ่งที่หนูจะเปิดวงเล็บออกมาได้ก็คืออะไรครับ ลบ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบด้วยลบ เจ็ด เอ็กซ์ ก็เป็นบวก เจ็ด เอ็กซ์ แล้วก็ลบด้วยหนึ่งก็เป็นลบหนึ่ง นี่คือประเด็นแรกที่เด็กๆมักจะลืมกันก็คือประเด็นเรื่อง การแจกเครื่องหมาย นะครับ ประเด็นที่สองที่เด็กๆผิดพลาดและพี่ป๊อปยังรู้สึกว่ามันผิดพลาดกันเยอะก็คือการคิดเลขครับ ซึ่งจะบอกว่าเอาจริงๆนะการคิดเลขเนี่ยถ้าน้องๆอยากดูคลิปการคิดเลขเดี๋ยวพี่ว่าแปะลิงก์ไว้ให้แต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้พวกหนูคิดเลขผิดพลาดเพราะฉะนั้นดูเวลาเราเจออ่ะพี่ป๊อปเปิดวงเล็บข้างหน้าให้ด้วยนะเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ ลบสี่นะครับพอเราเปิดอย่างนี้ปุ๊บเราก็มาแมทชิ่งตัวที่มันเป็นเหมือนกันเป็นจำพวกเดียวกันอย่างเงี้ยครับ สองกับลบสาม สองลบด้วยสามก็ได้ติดลบหนึ่งลบสามคือติดหนี้สามบวกสองคือมีเงินสองบาทเพราะฉะนั้นก็จะเหลือ ลบหนึ่งก็เป็นลบ x กำลังสองเราไม่เขียนเลขหนึ่งนะครับต่อไป บวกห้าบวกเจ็ด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองก็บวก สิบสอง เอ็กซ์ และสุดท้ายลบสี่ลบอีกหนึ่งวันนี้ติดสี่พรุ่งนี้ติดอีกหนึ่งก็เป็นลบห้า ก็ลบห้า จบ วันนี้มาขยี้ประเด็นที่พวกหนูอ่ะมักจะผิดกันก็คือเครื่องหมายกับการคิดเลขเพราะฉะนั้นไปฝึกให้คล่องๆพี่ป๊อปเชื่อว่าเรื่องนี้เรื่องพหุนามพื้นฐานของม หนึ่งเนี่ยหนูต้องทำได้ทุกคน